วันนี้นะคะ พี่ปุ้ยจะมาแสดงวิธีการทอดปลาหวานให้ชมกันนะคะ ว่าปลาหวานนะคะ โดยเฉพาะปลาหวานโรยงาเราควรจะทอดยังไงดีนะคะ อันนี้พี่ปุ้ยก็เปิดเอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ เปิดไฟให้น้ำมันร้อนแล้วก็หรี่ไฟอ่อนลงนะคะ พี่ปุ้ยก็เอาปลาหวานใส่ลงไปเลยนะคะ1ตัว 2ตัว นะคะ3ตัวอย่างนี้นะคะ ส่วนมากพี่ปุ้ยจะทอดทีนึงประมาณ3ตัวอย่างนี้นะคะ นี่นะคะขยับปลาให้ถูกน้ำมันให้ทั่วนะคะ ตอนนี้วิธีเวลาที่เราทอดปลาหวานนะคะ เราพยายามเปิดไฟอ่อนนะคะ อย่าไฟแรงมากปลาหวานก็จะได้ไม่ไหม้นะคะ ทอดไปสัก พักหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานนะคะ กะว่าด้านล่างเหลืองสุกดีแล้ว ต่อ เรามองไปที่ขอบตัวปลาอย่างนี้นะคะ เห็นว่าเริ่มมีสีเข้มๆอย่างนี้นะคะ ก็พลิกปลาได้เลยค่ะ พลิกปลาหวานเลยนะคะนี่นะคะเป็นการกลับปลาหวานนะคะ ขึ้นมาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะคะ กลับปลาหวานขึ้นมา ทอดด้านหลังเขาสักแป๊บหนึ่งนะคะ สังเกตดูว่าถ้าด้านหน้ายังไม่สุกดี เราพลิกกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ กะว่าอีกด้านหนึ่งที่พลิกไปสุกแล้วนะคะ กลับปลาขึ้นได้เลยนะคะ เตรียมตักปลาหวานขึ้นได้เลยนะคะ ตักพักน้ำมันไว้ก่อนนะคะพักน้ำมันไว้อย่างนี้แป๊บนึง ตักใส่ กระชอนสะเด็ดน้ำมันนะคะ และก่อนที่จะทอดปลาหวานชุดใหม่นะคะ ให้เราช้อนพวกเศษงานะคะ หรือเศษ ปลาที่ไม่ไหม้อย่างนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ปลาอันใหม่ดำนะคะ นี่นะคะ ตักออกก่อนอย่างนี้นะคะ ออกก่อน แล้วก็เอาปลาหวานอันใหม่ลงไปทอดเลย หรี่ไฟลงไปนิดนึง ตักพักสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาหวานโรยงาของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ